ชมภูเวกหรือว่าวัดชมพูวิเวกนะครับ ที่ งดงามมากนะเป็นวัดมอญเก่าดีเห็นไหม วันนี้ผมพาทุกท่านมาบูชา รอยพระพุทธบาทนะครับ เขาบอกว่ามีอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อยกว่าปี นะ เจ็ดร้อยกว่าปีนะครับ นี่ฮะ รอยพระพุทธบาทที่มีอายุเก่าแก่เจ็ดร้อยกว่าปีนะ วัด แล้วก็ ที่ ดูยิ่งใหญ่อลังการมากนะ คนดูนะ ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะ ก็ อย่างที่ผมบอกก็คือ ขอให้ทุกคนได้มีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะ ใครที่ทุกข์ก็พ้นจากทุกข์ใครที่กำลังโศกอยู่ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขออนุญาตนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะ ทุกคน วันนี้ฟ้าเป็นใจมาก อันนี้จะเป็นโบสถ์หลังเล็กนะฮะ เนี่ย อืมก็ ด้านหลัง บรรยากาศดีมากครับ ทุกคนก็ดูบรรยากาศไปนะ คือรอยพระพุทธบาทเนี่ยผมเชื่อเลยครับว่าผมก็ไม่ไม่ต้องอธิบายให้ทุกคนได้ ได้แบบ รู้กันมากเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแล้วก็ ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า รอยพระพุทธบาท มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงนี่ก็เป็นรอยพระพุทธบาทที่มีอายุเก่าแก่กว่าสี่ร้อยกว่าปีเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับฉะนั้นใครที่มาที่ วัดชมพูวิเวกหรือว่าวัดชมพูเวกที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ผมเชิญชวนนะมาไหว้ นะครับ พระพุทธบาทที่นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ นี่เห็นไหม สวยงามมาก บรรยากาศดีนะ ก่อนนี้จะเป็นคำ นะครับ อธิษฐาน ขอบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ดลบันดาลให้ ทุกท่านที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา นะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อย่าได้อับอย่าได้จนเลยนะครับ แล้วก็ เดินตามรอย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็คือขอให้พ้นจากทุกข์จากโรคจากภัย นะครับ ขอสาธุนะครับ